นี่คือภายในท้องของสามสีนวล คุณหมอเช็คมาแล้วเนาะมีกี่ตัวแล้วหมอ
มีลูกสองตัว
มีลูกสองตัว
มดลูกอักเสบด้วย
มีลูกสองตัว ไม่ไปนะจะกลับวัดแล้วเนาะหมอตรวจเช็คแล้ว มีลูกน้อยประมาณ1 อาทิตย์จะได้คลอดแล้ว หมอว่าอีก1 อาทิตย์เนาะ กลับก่อนพรุ่งนี้ไม่ใช่ตอนเย็นค่อยมารับเหมียวที่ทำหมันเนาะ เหมียวตอนนี้น้องสามสีนวล สามสีนวล มีน้องสองเหมียว มีน้องสองเหมียวหมอบอกว่า ประมาณ1 สัปดาห์ ให้เขาคลอดเอง แต่ถ่าย อัลตราซาวด์พอดูแล้วมันมี ร่องรอยมดลูกอักเสบด้วย สงสัยจะเคยฉีดยาคุมมาแล้วก็ท้องที่ด้วยอย่างนั้น หมอว่าเคยมีลูกมาแล้ว แล้วก็ฉีดยาคุมมา มดลูกอักเสบ แล้วมา ท้องอีกครั้งนี้ ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้น ลูกจะสมบูรณ์หรือไม่ ตอนนี้อัลตราซาวด์พอแล้วดูแล้วมดลูกอักเสบ และมีน้องอยู่นั้นอีกสองเหมียว ลูกลิกอยู่ในท้องสองเหมียว แล้วก็รอลุ้นกันนะ ถ้าหมอว่าถ้า1 สัปดาห์ไม่ได้ก็ต้องผ่า ออกเพราะว่าเขามดลูกอักเสบ ผ่าออกมาแล้วก็ไม่รู้ว่า ลูกจะเป็นยังไงแม่จะเป็นยังไง ก็รอลุ้นกันต่อไปเนาะก็ฝาก FC ด้วยเนาะ ช่วย น้อง สามสีนวลด้วย ไม่รู้ว่าจะต้อง อะไรยังไงต่อไป ครับก็ขอนำภาพบรรยากาศที่ให้ แจ้งให้ทุกท่านรับทราบว่าที่ ได้รับชมได้ทราบถึง การไปอยู่ของน้องสีนวล ที่เขาเคยมาอยู่วัดรอบหนึ่งแล้วก็กลับไปแล้วก็ กลับมาครั้งนี้ มาอยู่ในความดูแลของหลวงปู่แต่หลวงปู่ก็มีกำลังน้อย <laughs> กำลังในการดูแลเขาเนาะ กำลังน้อยก็ฝาก FC เนาะถ้าใครพอมีกำลังก็ช่วยเหลือน้องๆ ให้รอดพ้นจาก การเจ็บป่วย มดลูกอักเสบ และมีลูกด้วย และลูกน้อยในนั้นตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ถึงเวลานั้น1 อาทิตย์จะคลอด ถ้าคลอดได้ก็รอดต้องเช็คอีกทีว่าลูกนั้นจะรอดมาแล้วจะสมบูรณ์หรือไม่ ก็ช่วยกันลุ้นกันต่อไปนะก็ขอให้ ทุกอย่างผ่านพ้นไปในทางที่ดีขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาเท่ากันทุกคนทุกท่านสาธุ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นให้พี่หนานทยันมารับเหมียวที่ผ่าตัดทำหมันเนาะ ตอนนี้ก็ฝากไว้ที่คลินิก เอาน้องเหมียวสามสีนวลกับเหมียวเดียว ก็เดี๋ยวรอลุ้น รอพบกันในคลิปต่อไป ขอความสุขสวัสดีทุกท่าน ทุกการทุกคนทุกท่าน สาธุ แวะมา <laughs> จอดซื้อไก่ ไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่ย่างขายดี ถ้ามาช้ากว่านี้หมดไม่เหลือแล้ว เขาขายตั้งแต่เช้า
เข้าหมดอันนี้เจ้าไอ้แกะซื้อ
ขายดี ขายดี ขายหมดเร็ว หมดทุกอย่างหมดแล้ว ครับ ก็อันนี้ข้างหน้าโน้นวัดอโขชัยคีรี วัดประจำอำเภอแจ้ห่ม บันไดขึ้นไป 227 ขั้น ก็ <laughs> ให้ดูบรรยากาศแถมท้ายคลิปด้วยเนาะครับ ก็ขอยุติเท่านี้แล้วเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ